ครับ สวัสดีครับธีรยุทธ์นะครับ เป็น co-founder แล้วก็เป็นที่ปรึกษาหลักของบริษัท Infuse นะครับ
เดี๋ยวช่วยเล่าจุดเริ่มต้นของบริษัท ของ Infuse ให้ฟังหน่อยค่ะ
จุดเริ่มต้นของบริษัทนะครับ ก็มาจากงานวิจัยนะครับ ก็คือเรามีงานวิจัยที่ทำกับมหาลัยอยู่แล้วครับ แต่ว่าทำยังไงให้งานวิจัยเนี่ยสามารถเอานำไปใช้จริงได้ อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย เพราะว่าเราไม่อยากให้งานวิจัยเนี่ยมันตายอยู่กับกระดาษนะครับ ก็ เลยตั้งบริษัท Infuse ขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะสามารถนำนวัตกรรมที่เกิดจากการวิจัยเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ให้กับสังคมได้ในอนาคต
เดี๋ยวช่วยบอกถึงจุดเด่นของบริษัท Infuse หน่อย
ครับก็ Infuse เนี่ยเป็นการรวมตัวของคนรุ่นใหม่ครับที่มีความปรารถนาในการพัฒนาประเทศนะเรามาจากมหาลัยวิจัย ฉะนั้นทุกคนที่ทำงาน Infuse เนี่ยก็คือนักศึกษาที่มีความรู้ความสามารถครับแล้วก็ต้องการช่วยเหลือประเทศนะเราก็เลยรวมกลุ่มขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำบริษัทแล้วก็ทำนวัตกรรมต่างๆเนี่ยในการเขาเรียกว่าแก้ปัญหาของประเทศเรานะครับ
พูดถึงเป้าหมายของบริษัทหรือภาพในอนาคตข้างหน้า
ถ้าเราต้องการเรียกว่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนผ่านหรือว่าเปลี่ยนเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมเกษตรหรือว่าเกษตรกรของไทยเนี่ยให้ไปสู่อีกจุดหนึ่งนะได้เนี่ย อันนี้ผมคิดว่าทุกอย่างต้องมาสู่การใช้นวัตกรรมนะครับหรือว่าการใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยเป็นการทำเกษตรสมัยใหม่เป็นการทำสมาร์ทฟาร์มนะครับก็ในส่วนนี้เรามุ่งหวังที่จะนำเทคโนโลยีของ Infuse เนี่ยเข้าสู่ทุกๆส่วนทุกภาคส่วนของเกษตรกรนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมการเกษตรด้วยอันนี้มันเป็นเป้าหมายหลักที่เราต้องการไปให้ถึงนะครับก็คือทำให้เกษตรกรทุกท่านเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับรายได้ที่มากขึ้นแล้วก็ สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ซอฟต์แวร์ของ Infuse ปัจจุบันมีอะไรบ้างคะ
อันนี้เรามีการพัฒนาแอปพลิเคชันและก็ซอฟต์แวร์อยู่หลายตัวนะครับในอดีตแต่ว่าตัวที่เราทำตลาดแล้วก็มีคนใช้มาในปัจจุบันแล้วเนี่ยก็มีอยู่2ตัวครับตัวแรกเรียกว่าแอปพลิเคชัน FarmFeed อันนี้เกิดขึ้นจากการวิจัยร่วมนะครับกับทาง Data เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะตัว FarmFeed เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยบริหารจัดการฟาร์มนะขนาดใหญ่หรือว่าการนำผลจากฟาร์มเนี่ยออกสู่ตลาดในช่องทางใดช่องทางหนึ่งตัวนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับที่มีการใช้งานอยู่ในปัจจุบันครับส่วนแอปพลิเคชันตัวที่2เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการประกันภัยพืชผลนะครับซึ่งเราทำกับทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะเรียกว่าแอปพลิเคชันมริซอนครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเกษตรกรนะครับในเรื่องของการ เรียกว่าเคลมการเยียวยานะครับของความเสียหายภาคการเกษตรนะในปัจจุบันเนี่ยเรามีการทำตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเพื่อรองรับความเสียหายของพืช2ประเภทก็คือเรื่องข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับก็เกษตรกรรายใดนะครับที่ทำประกันไว้กับทางธกส.นะครับหรือว่า ซื้อประกันหรือไม่ซื้อประกันเนี่ยยังไงให้ลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมะลิซ้อนเข้าไปใช้ดูนะครับแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราเกิดเรียกว่าน้ำท่วมหรือว่าภัยพิบัติต่างๆในฟาร์มของท่านเนี่ยก็คือคุณสามารถลงทะเบียนนะครับวาดแปลงแล้วก็ถ่ายภาพที่เป็นความเสียหายของแปลงเนี่ยส่งมาเข้าระบบของเราได้นะครับส่วนตัวเนี้ยในเรื่องของการเคลมประกันเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการประกาศภัยจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ในท้ายฤดูกาลเพาะปลูกเนี่ยเราก็สามารถนำผลของการเรียกว่าเคลมความเสียหายเนี่ยส่งให้กับสมาคมเพื่อรับเงินเยียวยาไปได้ อันนี้เป็นผลประโยชน์ของทางเกษตรกรเองนะครับ ก็อยากให้ลองดาวน์โหลดไปใช้กันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ